โอเคครับก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะพามาเล่นเกม Free Fire ละมั้ง ดูดยาลีแป๊บครับผม อ่า แจ๋ว ดูบุรีโก้สาวๆแป๊บครับผมเย็ด ว้าว ไอ้เหี้ยทำไมไม่มีควันวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอไอ้สัตว์ สงสัยแยง ยาเขียวแรงจัด พอละ เย็ด เย็ดเมาได้เหี้ยเบอร์ด้วยเหี้ย เมา <laughs> เติมอีกครับผม มันยังไม่เต็มไงสูบเต็มปอด เราเติมแล้วมันก็ต้องของหวานๆนะเนาะ เดี๋ยวปาไปกินขนมครับท่านผู้ชม โอ้โหเหี้ย พันลำพอละ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ ไอ้เหี้ยกูขำวะ ไอ้เหี้ยพอพอพอเดี๋ยวแม่ง ให้นั่นไม่ได้โอ้โหไอ้เหี้ยเบยด้วยโอ้โห
I'm relaxed, nigga. That's what I am. I'm relaxed, man.
โอ้โหมึงดูเหี้ยเมา มันเมาแล้วผู้ชมเหี้ยไอเวนเมาด้วย มึงก็เข้าใจเนาะ
Did I? Nah, not again.
เอาแล้วยิงคนไปทั่วครับผม มาแล้วยิงไปทั่วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกดสูบปืนแป๊บนะครับผม T O O L U D ได้ปะ แก้วไปท่านผู้ชม เรา เดี๋ยวเราขอปิดเพลงแป๊บ อ๋ออยู่ไหนวะ โอ้โห เอาไอ้เหี้ย ปิดเพลงไงอ่ะเอ้ยเวนนรก มามามา ติดหนึ่งดาวแล้วได้เฮีย ไปครับท่านผู้ชม เฮียตำรวจอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้นรก นี่ตายสัตว์เฮ้อ ต้ม กูนะครับฆ่าล้างผ่านไอ้เฮียเจอกูสัตว์ได้ นี่ระเบิดระเบิดเป็นไงล่ะ เป็นไงเอาแล้วขับเฮียอะไรเนี่ยโทษทีครับ มือใหม่หัดขับโทษทีมือใหม่หัดขับ โทษทีมือใหม่หัดขับ โทษที โอ้โหตายเลยเฮียอะไรวะ ยัดแม่ ดูกัญชาเมาเอื้อไอ้เหี้ยฝนข้างนอกฝนตกได้ผู้ชม ตัวจริงก็ดูตอนนี้เฮ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เฮียได้โอเคมาเริ่มใหม่ขออีกตาหนึ่งแก้ตัวแล้วกัน สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ หาเรื่องคนไม่ได้เย้มึงดูบุหรี่โก้
Fucking Vagos bitches.
เย้โอ้โหตีหลี่เท่าไหร่ครับเนี่ย น้องสาวเท่าไหร่กูถาม กูถามว่าเท่าไหร่ฮะ
Bitch.
เท่าไหร่อีอ้วนอีอ้วนแม่งมึงเป็นเฮียอะไร มึงเป็นเฮียอะไรมึงเป็นเฮียอะไรดำนรกชาติหมาเหมือนเทนะฮะ เอาไงฮะไอ้แก่ฮะมึงทำอะไรเมื่อกี้นะฮะ ฮะ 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 ฮะไอ้เฮีย สาดสาดสาดมึงมาจอดรถมาจอดรถมีปัญหาว่างั้นเถอะไอ้เหี้ย อะไร อะไรแกมึงจะถอยไปไหนฮะ ถอยถอยนะไอสัตว์ถอย นี่ใครค้างมา จะเจอกูไอ้เหี้ย ไปหนีก่อนตอนนี้ติด สองดาวละโอ้โหเพลงอีกละไอ้เหี้ยเอ้ย ไปผู้ชม ไฟแดงนะฮะ
Lame ass bitch.
พวกมึงนี่เหี้ยโชว์ควยไปที เดี๋ยวพาไปเที่ยวรอบเมืองครับผมแจ๋ว ผ่านมาได้ โอ้โหรถอย่างอืดไอ้เหี้ยเอ้ย ควยนี่นี่เป็นไงล่ะแรงจัด ต้ม มึงเป็นเหี้ยอะไรฮะฮะ ไอ้นรกฮะ ฮะไอ้สัตว์ฮะ เจ็ดแม่มึงจะเอากูว่างั้นเถอะไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยได้ได้ ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งเอ้ยโดนโดนกูไอ้เหี้ย กูตามมึงแน่ไอ้คันเมื่อกี้ขาวๆคันใหญ่ๆกูจำได้อ่านู่น ไอ้นรกชาติมา นี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละนี่คุยคุย โอ้โหเฮ้ยโดนโดนตำรวจล้อมหน้าล้อมหลังเลยว่ะ ไอ้เหี้ยโอ้โหตายโอ้โหเย็ดแม่เอ้ย ไอ้เหี้ยตายได้ไงวะสัตว์นรก โอ้โหฟื้นที่โรงพยาบาลนะ อยากฟื้นที่โรงพยาบาลนะก็ได้ฟื้นละ แก๊บแก๊บแก๊บ มาเลยผมจะทำตัวเป็นเออนักฆ่านะครับผม ก็เป็นพวกสลัมอะเนาะ กูจะไปไหนวะเนี่ยฮะ กูก็เพิ่งเริ่มเล่นนะครับผมเฮียฝนตกยังแฉะเฮียแอร์วะ มีแอร์ด้วย ข้างหน้าเปิดได้ไหมนะ ขึ้นไม่ได้หรอวะ เฮียขึ้นไม่ได้วะท่านผู้ชม ไม่ใช่คุณต้องออกไปที่เดิม นักฆ่าเมื่อรับเห็นเป้าหมายแล้ว เฮ้ยรถใครขับวะน่ะ ไอ้เหี้ยมันมีใครขับเหรอมันจอดเฉยๆเหรอ ฮะ ยิงยางแม่งเหี้ย นี่ นรก หนีแม่มึงอ่ะไอ้สัส เจอกูเอาโอ้โหเย็ดแม่มีปืนสู้ว่างั้นเถอะ โอ้โหไอ้เหี้ย ห้องตายสัตว์มึงมีปืนนะฮะ มีปืนนะ นรก ได้ตังค์มาแล้วคุณผู้ชมออกปล้น จะออมโจรขมังเวท เย็ดขโมยรถว่ะ ต่อตรง ขอปิดเพลงก่อนเถอะ ไม่ไหว เออ นี่รถเป็นตาแรงแทนนอ เป็นเหี้ยอะไรฮะเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรล่ะเหี้ยอะไรล่ะเหี้ยเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย จะรอเหี้ยอะไรล่ะสัตว์ก็ไปสิ ควายชนระเนระนาดไปแล้วผู้ชมถนนลื่นได้ขับขี่ปลอดภัยเด้อลูกเด้อกูไปแล้วโอ้ยเหี้ย พ่อมึงเอาเหี้ยด้วยกระสุน ไปแล้วเหี้ยกูถอยเองก็ได้วะ ไปแล้วรอเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้สัตว์อย่างกับฟาสฟาสเก้าวะนี่ ไปแล้วกูไปแล้วมึงรอเหี้ยมึงรอแม่ไปอยู่นั่นเด้อ ไอ้เหี้ยสลัมโอ้โหตำรวจมึงก็เกินไอ้เหี้ยมึงโพดไป มึงขี่รถในน้ำนะฮะ กูจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ในรถกูนี่ ไปละไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรล่ะ บู ไอ้บูก็หนีเฮ้ยเฮ้ยเจอทางว่ะ เจอที่ซ่อนละท่านผู้ชม เฮ้ยยัดมาเอ้ย เหี้ยเหี้ยอะไรล่ะ เหี้ยอะไรอะเหี้ยอะไรอะ โคตรพ่อโคตรแม่งเอ้ยไอ้เหี้ย ขึ้นมาตรงไหนนะเมื่อกี้ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วจอบแม่งอยู่ตรงนี้แหละ อย่าบอกนะว่ามึงจะมาทางนี้ ไม่มีหรอกครับ เอ้า ไอ้เหี้ยมึงมา มึงมาไอ้เหี้ยตกใจกระตกกระใจเลยเมื่อกี้ ตุ้มไอ้เหี้ยมึงมาเถอะ ตุ้มมึงมาไอ้เหี้ยได้ มึงมามึงตายแค่นั้นแหละ มาดิ ตุ้ม ตุ้ม ไอ้เหี้ย ปืนหมดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงมา สมกอง โอ้โหฟ้าอยากฟ้าร้องด้วยไอ้เหี้ย มึงมาดิ ติดสี่ดาวแล้วคุณผู้ชมไม่เหี้ยมึงมากูยิงให้หัวไส้แตกหมดนะนรกมึงมาดิ ซ้ำด้วยแม่งไอ้เหี้ย ขอกดเอาไว้นั่นก่อนนะ T O O L U P ได้ปะ เฮ้ยกดไม่ถูกสูตรว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครยิงกู ไอ้เหี้ย โดนยิงมาจากไหนวะ ไอ้เหี้ยมึงมามึงมา โอ้โหเหี้ยกดคีย์บอร์ดไม่ถูก โอเค ตายแล้วผู้ชม โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่างมัน <coughs> เดี๋ยวพาไปปล้นธนาคารคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ จุ๊บๆ